สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แหวนก็จะพาทุกคนมาชมแปลงผักอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่ทุ่งนานะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแปลงผักชีนะคะ ยาวไปทางนู้นเลยนะคะ ตาเล็กแกหว่านเอาไว้ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะกำลังงอก ใครที่เพาะเมล็ดผักชีแบบนี้นะคะ <laughs> แหวนไม่แนะนำให้เพาะหนาแบบนี้นะคะ แต่ว่าตาเล็กไม่รู้เป็นยังไงนะคะ รุ่นนี้ตาเล็กหว่านเมล็ดผักหนามากนะคะ เมล็ดผักหนาแบบนี้แหวนไม่แนะนำให้เพาะเลยนะคะ ให้หว่านเลยนะคะ เพราะว่าจะดูแลยากนะคะ ต้นก็จะเปื่อยง่ายนะคะ แล้วก็เขาจะเวลาเขาโตนะคะ ต้นจะไม่ใหญ่ไม่อวบนะคะ ต้นจะเป็นเล็กๆเรียวๆดันกันขึ้นมาหาแสงนะคะ แต่มีวิธีนะคะแหวนก็จะรอให้แตกใบก่อนใบเทของเขาให้ยาวกว่านี้สักนิดนะคะแหวนก็จะเลือกถอนไปขายนะคะแหวนก็จะให้อยู่อย่างละหนึ่งต้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี่แหวนก็จะให้อยู่อย่างละหนึ่งต้นห่างๆแบบนี้นะคะแหวนก็จะถอนลูกผักชีไปขายนะคะถ้า FC ท่านไหนนะคะ มีปัญหาเหมือนกันกับแหวนนะคะหว่านเมล็ดผักชีหนาเกินไปนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เรามีวิธีนะคะ วิธีแก้ไขนะคะ ก็คือจะถอนลูกผักชีไปขายเหมือนอย่างFC ท่านไหนเคยเห็นเขาถอนลูกอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนทานตะวันไปขายไหมคะแหวนก็จะใช้วิธีเดียวกันกับการขายต้นอ่อนทานตะวันนะคะ แต่อันนี้จะเป็นต้นอ่อนผักชีนะคะ เปลี่ยนจากทานตะวันเป็นผักชีนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องถอนทิ้งนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากนะคะ แปลงหนึ่งยาวมากเลยนะคะ แปลงหนึ่งก็จะยาวมากใช้เมล็ดประมาณ1ซองนะคะ เราก็จะถอนไปขายแหวนเคยทำแบบนี้นะคะ เมื่อปีที่แล้ว เมื่อก่อนแหวนไม่รู้แหวนถอนทิ้งนะคะ มีครั้งหนึ่งเคยลองเอาไปขายขายดีมากนะคะ เราก็ทำใส่ถุงเหมือนถุงแกง แล้วก็ใส่เอาไปขายถุงละ10 บาทนะคะ ขายดีมากเลย ต้นมันก็จะกรอบแล้วก็หอม ไม่ต้องถอนทิ้งนะคะ วิธีแก้ปัญหาใครที่หว่านเมล็ดผักชีหนาเหมือนกันกับตาเล็กนะคะแหวนมีวิธีขายเป็นเมล็ด <coughs> ขอโทษนะคะเสียงไม่ค่อยมีเพราะว่า <laughs> ขายของช่วงปีใหม่มันลุกขึ้นตั้งแต่ตี 1ตี 2นะคะ แล้วก็ขายทั้งวัน เราไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน เราก็จะใช้วิธีการขายเป็นต้นอ่อนผักชีนะคะ ส่วนแปลงทางนี้ก็จะเป็นแปลงผักสลัดที่เว้น <coughs> เคยถ่ายให้ดูนะคะ วิธีการปรุงดินวิธีการปลูก วันนี้เวนก็จะตัดไปขาย นี่ก็จะเป็นคอสนะคะ ผักสลัดกรีนคอสต้นใหญ่ต้นอวบมากเลยนะคะ ต้นหนึ่งก็จะตกประมาณ 2-3 ขีดนะคะ แหวนก็จะขายอยู่ที่ขีดละ10 บาท กอหนึ่งก็จะได้กอละ20 บาทถึง30 บาทนะคะ แปลงข้างๆแหวนก็จะมีแต่หญ้านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทั้งแหวนทั้งตาเล็กนะคะ ไม่มีเวลาที่จะทำสวนเลยนะคะ เราขายผักแบบไม่ได้หยุดตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าออเดอร์ผักมาเยอะมากนะคะ ทั้งผักสลัดกวางตุ้ง ผักกาดขาวผักชีต้นหอมนะคะ ทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาพักนะคะ เสียงก็จะค่อนข้างที่จะแหบบ้างอะไรบ้าง แต่แหวนเป็นคนไม่ดื่มนะคะ แหวนขายผักอย่างเดียว butterhead ของเรานะคะห่อแน่นมากเลยนะคะ หัวหนึ่งนี่ก็ประมาณ1 ขีดกว่าๆแล้วก็1 ขีด 2 ขีด Red Oak ค่ะ Red Oak ก็กอใหญ่ๆ Green Oak ก็จะใหญ่มากนะคะ แบบห่อหัวแน่นมากนะคะ Green Oak Red Oak แล้วก็ Butterhead Green Cos หัวหนึ่งเฉลี่ยไปแล้ว อันนี้ก็น่าจะตกอยู่ที่ประมาณหัวละ30 บาทนะคะ3 ขีด 2 ขีด 3 ขีด ขีดกว่าๆนะคะ แต่ Butterhead จะอยู่ที่ประมาณ2 ขีด Green Cos Red Oak Green Oak จะใหญ่สุดอยู่ที่ประมาณหัวละ30 บาท หัวละ3 ขีดนะคะ ผักสลัดแปลงนี้ก็จะมี Red Oak Green Oak นะคะ จะยังไม่ได้ตัดขายนะคะ แต่ฝั่งที่ถ่ายเมื่อกี้ตัดขายไปบ้างแล้วเป็นบางส่วน แปลงนี้ยังไม่ได้ตัดเลยนะคะ ผักกอใหญ่ใบสวยมากนะคะ ช่วงเล็กๆที่ปลูกช่วงแรกนะคะแหวนก็จะใส่ปุ๋ยเม็ดนะคะ เพราะว่าเขายังไม่หนาขนาดนี้ ถ้าหนาขนาดนี้นะคะแหวนแนะนำให้ฉีดปุ๋ยน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเม็ดไป ผักมันจะโดนใบนะคะทำให้ใบเป็นใบเปื่อยใบตายนะคะ ไม่งั้นก็ใบปลายใบจะเหลืองนะคะ แนะนำให้เป็นปุ๋ยทางใบดีกว่า ถ้าผักมีอายุขนาดนี้นะคะถ้าแหวนมีเวลาอย่างช่วงก่อนปีใหม่นะคะ ข้างๆแหวนจะไม่ให้มีหญ้าเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่มาประมาณ 3-4 วันนะคะ ขายผักดีมากเลย เราลุกขึ้นตั้งแต่ดึกแล้วก็ขายผักทั้งวันนะคะ กลับบ้านก็มีแต่3 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาอยู่สวนมากเท่าไหร่นะคะ เราได้แต่แค่รดน้ำเช้ากับเย็น แต่เวลากำจัดวัชพืชนะคะ ไม่มีนะคะ ข้างๆก็จะรกนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ อีกประมาณ 2 วัน แปลงผักสลัดด้านบนนี้นะคะ ประมาณ 7-8 ร่องนะคะแหวนก็จะตัดหมด เพราะว่าออเดอร์ผักแต่ละวันนะคะ เยอะมาก ผักสลัดนะคะ ขายได้ทุกฤดูนะคะ ขายดีฝั่งทางแหวนนะคะ ไม่จำเป็นเฉพาะวันเทศกาลปีใหม่นะคะ วันปกติแหวนก็สามารถทำรายได้ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ผักสลัดเพราะว่าฝั่งทางนี้เรา ไม่ค่อยมีคนปลูกมากเท่าไหร่นะคะ เป็นผักทำเงินให้แหวนเลยนะคะ ผักสลัด แต่แหวนก็จะปลูกผักสลับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่ลงแค่ผักสลัดอย่างเดียว เราก็จะมีผักสลัดหอม ผักชี ผักกาดขาว กวางตุ้ง ที่สวนแหวนแล้วก็มีสาระแหน่ มีกะเพรา มีใบแมงลักนะคะ วันหนึ่งเราก็สามารถตัดผักประมาณ 10 กว่าอย่างนี้ ไปขายนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะคะ แต่พอเรากลับมาบ้านเราเห็นเงินนะคะ เราก็หายเหนื่อย ถ้าปลูกเองขายเองจะไม่มีปัญหาเรื่องการขาดทุนนะคะ แปลงนี้หญ้าค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ เพราะว่าตาเล็กไม่ได้ถอนหญ้าเลย ตาเล็กก็เหนื่อยนะคะแหวนไปนั่งตัดผักโอ้ตาเล็กเป็นคนตัดผักไปส่งแหวนที่ตลาดนะคะ แต่ช่วงตอนดึกแหวนกับตาเล็กจะช่วยกันตัดผัก แต่ถ้าช่วงสายตาเล็กจะตัดผักอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็จะเอาไปส่งที่ตลาดนะคะ อันไหนหมดแหวนก็จะโทรบอกตาเล็กแล้วก็ตาเล็กก็จะส่งไป ถ้าไม่ทันจริงๆก็คือ ช่วงเย็นนะคะ ขายผักดีก็จะมีลูกชายไปช่วยนะคะ ส่วนลูกสาวก็จะไปโรงเรียน ถ้าว่างปิดเทอมอย่างช่วงที่ผ่านมาลูกสาวก็จะช่วยทำผัก ลูกชายก็จะไปช่วยขายผักนะคะ Butterhead สวยมาก <coughs> เสียงไม่ค่อยดีเลยวันนี้แหวนก็ ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมและยังไม่กดติดตามแหวนก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของแหวนด้วยนะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างความรู้แน่นบ้างไม่แน่นบ้างแหวนก็ต้องกราบขออภัย สำหรับใครที่ไม่ชอบคลิปนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบที่ยังไม่กดติดตามแหวนก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เอาแหวนลืมให้ดูนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ ฝั่งทางนี้ก็จะรกหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นแปลงหอมแบ่งนะคะ แต่ว่าไม่ใช่หอมแบ่งอย่างเดียวนะคะ มีทุกอย่างเลยทั้งหญ้าทั้งหอมแบ่งแล้วก็ผักปังนะคะ งอก ลูกผักปังงอกเยอะมากเลยนะคะ จะให้ดู ตาเล็กย้ายเอาไปปลูกได้1แปลงแล้วนะคะ ด้านหน้า แล้วหลังปีใหม่แหวนก็จะถอนเอาไปปลูกอีกนะคะ สำหรับวันนี้แหวนก็ต้องขอกราบขอบคุณค่ะ